เราจะมาคุยกันถึงเรื่องลดโลกร้อนด้วยการกินแบบยักษ์กะโจน อุณหภูมิโลกที่เพิ่มขึ้นเนี่ยทุกคนเข้าใจดีว่ามันคือปรากฏการณ์ของโลกร้อน อุณหภูมิเพิ่มสูงขึ้น โลกก็ร้อนขึ้น ภัยธรรมชาติก็ทวีความรุนแรงขึ้น ความเป็นไปของโลกบางคนเรียกว่าโลกรวนแล้วไม่ใช่โลกร้อน คำถามคือแล้วเราจะทำยังไงให้โลกร้อนน้อยลง หรือทำให้โลกเย็นขึ้นนั่นเอง สิ่งที่จะทำให้โลกเย็นขึ้นนั้นมีอยู่อย่างเดียวเลย คือการปลูกป่านั่นเอง เพราะต้นไม้เนี่ยจะเป็นคนที่จะซึมซับอุณหภูมิหรือสังเคราะห์แสง ดูดเอาความร้อน ดูดเอาพลังงานแสงอาทิตย์ ดูดเอาทุกสิ่งทุกอย่างที่มนุษย์ไม่สามารถทำได้เปลี่ยนไปเป็นพลังงาน ไปเป็นใบเจริญเติบโตไปเป็นดอกไปเป็นผล สุดท้ายมนุษย์ก็จะเอาใบ ดอกและผลนั้นเนี่ยมากินเป็นอาหารได้ เพราะฉะนั้น สิ่งที่จะทำโลกให้เย็นขึ้นลดโลกร้อนลงได้อย่างชัดเจนเนี่ยก็คือต้นไม้หรือป่านั่นเอง จะเป็นไปได้ไหมโดยเฉพาะคนในกรุงเทพปริมณฑลเนี่ยนนทบุรีปทุมธานีสมุทรปราการเนี่ย สามารถช่วยลดโลกร้อนได้ หรือทำโลกให้เย็นได้เนี่ยโหคงจะดีเนาะเพราะว่าอะไรเพราะว่าคนกรุงเทพทั้งหมดเนี่ย ต้องกิน เราก็มานั่งคิดว่าเอ๊ะ คนเมืองคนกินจะไปเชื่อมโยงกับคนปลูกป่าได้ยังไงคิดขึ้นมาได้แล้วนี่มันคือสิ่งที่พวกเรากำลังทำกันอยู่นี่คือเรากำลังสร้างระบบอาหารธรรมชาติแท้ขึ้นนั้นถ้าคนกินในเมืองกรุงเทพสามารถมีส่วนร่วมทำให้ลดโลกร้อนได้ทำให้โลกเย็นขึ้นได้จากการกินเนี่ยผมว่ามันจะเป็นพลังอันยิ่งใหญ่เป็นพลังที่ชัดเจนมากว่าโลกจะเย็นขึ้นได้รวดเร็วมากถ้า กินแล้วไปลดโลกร้อนได้ เพราะอะไรยังไงทำไมถึงลดโลกร้อนได้ลดโลกร้อนด้วยการกินแบบยักษ์กะโจน คนที่เป็นลูกศิษย์ยักษ์กะโจนเนี่ยเขาผ่านการฝึกอบรมมาก่อนนั่นเองคือทำเรื่องนี้เลยครับเรื่องการปลูกป่า3อย่างให้ประโยชน์4อย่างเพื่อมาเป็นอาหารให้กับมนุษย์การกินของที่ ปลูกป่าไปด้วยเท่านั้นเองนะครับถึงจะทำให้ลดโลกร้อนได้ทำให้โลกเย็นขึ้นได้เพราะฉะนั้น การลดโลกร้อนด้วยการกินแบบยักษ์กะโจนจึงมีความหมายแบบนี้ครับ ถ้าคนกรุงเทพปริมณฑลเข้าร่วมโครงการนี้ด้วยการสมัครผ่าน LINE Application ของ Thamturakit เข้ามาปัก location เข้ามาคุณอยู่ตรงไหนของกรุงเทพนนทบุรีปทุมธานีและสมุทรปราการปักหมุดใน location ใน LINE OA ของ Thamturakit เข้ามากรอกข้อมูลเข้ามาเราต้องการสัก1ล้านคนครับถ้า1ล้านคนเนี่ยมาเป็นคนกินหรือเป็นผู้บริโภคแล้วยังเป็นผู้ถือหุ้นเราด้วยเราอยากที่จะให้ทุกคน1ล้านคนเนี่ยซื้อหุ้นกับเราอย่างน้อย1หุ้นก็พอหุ้นละ100กับ1บาทถ้า1ล้านคนปักหมุดเข้ามาตึบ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 โครงการลดโลกร้อนด้วยการกินแบบยักษ์กะโจนเนี่ยเป็นโครงการที่ดีแน่นอนลดโลกร้อนได้อย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นถ้าใครก็ตามที่ต้องการให้โครงการนี้ประสบความสำเร็จเกิดขึ้นได้ลดโลกร้อนได้จริงทำโลกให้เย็นขึ้นได้จริงซื้อหุ้นคนละ1หุ้นแล้วปัก location มาเราจะได้ นำอาหารธรรมชาติแท้เนี่ยไปเสิร์ฟให้ถึงบ้าน เรามาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของโครงการลดโลกร้อนด้วยการกินแบบยักษ์กะโจนกันนะครับ ขอบคุณครับ